I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
แต่อยู่นะไม่ต้องกันว่าต้องกันอยู่เลยเหมียววันเลยอยู่ปนนันเละงั้นงั้นไงอืม
เออไม่มีใครป้าแล้วเท่าแม่
จากคน
นี่ป้าไป
เน่นก็เลยทำมาว่า
ว่าแต่นี้
เน่นหนึ่งนะถ้าเน่นก็มาแต่ว่านะลูกไว้ไม่กันนะลูกมามามาได้ปล่อยงานเล่เลย บอกว่าไม่ได้ปล่อย
มาแล้วมันเสาร์อาทิตย์มันไม่จะได้ใกล้เบอร์
ช่องอาทิตย์กันนี่แหละแต่นี่เจ้าอาทิตย์นี้นี่มันได้อยู่ไหม
เออ
ไม่เห็นไหม มันจะทามันไม่อยู่นี่ บ้านนะ จึงเราทุ่มไปเจ็บเดือ จะอยู่เดียมเดียมมันที่ไหนกันได้พอได้ว่าเออพอได้เรียบร้อยพอได้มีอยู่คนดูแลมั้งซึ่งพวกนี้ก็ไปยัดได้ก็
อยู่บ้านเราว่านี่บ้านนี้ไอ้นู่น
งานนุ
อืม
ถ้ามันมีแฟนแล้วได้นี่เด็กมันอยู่กันแต่นี่หนูแฟนมันอยู่ก็อยู่แต่มันมาอยู่ได้ไหมบ้านนี้จะร่างบกหินนั่นแหละกันตาไม่ไม่อยู่วันเมนซึ่งต่างกัน
ว่า
ตายตายเร็วจะมาเดี๋ยว
อ่าไม่ไม่เดี๋ยวนี้
ได้งาน
เป็นเด็กวัดจะมาเนาะ
เป็นเด็กวัดไปเลยกันเป็นเด็กวัดเป็นเด็กวัด
อืม
อายุเท่าไรอะเด็กตาย
ใช่
เอ่อ
ยังเด็กหมดเลย
เดี๋ยวถึงทักทิศเรือปล่อยได้เดี๋ยวได้ทักทิศ
ยังเด็กก็ เออทักทริปก็ก็บนรักกับมันทักทริปเลยนี่ นั่นนะก็ก็เบอร์ก็ไรแบบนั้นเลย
เออไม่ใช่รู้ที่ว่าทักทิศเรือไอ้ไอ้นั่นใจดีไอ้ใกล้
เรื่องนั้นก็ก็เบอร์กันไม่น่ะก็ได้เบอร์ก็โทกเบอร์กันก็ไปจุดกาวกาวที่ว่ากองกอง กองไอ้อันกองลูกละเบอร์ทำเนี่ยกองลูกตัด
ของไงลองลูกตัด
ว่าเมื่อกระจอมเดินนี้
อืม
ไปเห็นแล้วไปที่แล้วนั้น ไปรอ อืม จึงที่กองอันนั้นแต่ว่าก็อันมันเลวเจ้ากองอื่นในลาวกองอื่นได้โจเลยลาว ถูก วันไปบี้เดียวเนาะ โทรไปเด็กเดียว ไปบี้เดียวเนาะไปลงไปตุลาได้ลาไปก้อยไป ใช่ไปวันค่อยลาวแบบนี้เจ้าว่าโอ้
รู้ได้โชคได้ลาภมั้งว่าวันนี้ก็ยังจะไปไป
ได้เลยไม่ได้ก็ไม่ปล่อย
แต่เด็กก็วันนี้ก็มั้งเนี่ย
ไม่ดูก็เลยก็ได้เลย แต่ถ้าก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ปล่อยแบบค่อย จ้านาได้
การนะตอนไหนว่างๆก็ให้ ให้ป้าแม่ไปวัดอาจารย์มั่งไปเจลงใจ วันปลาวันนั้นมัน อยู่ไม่ไกล
ไม่รู้ก็ได้ไปไม่
ตรงเตาตรงนั้นตรงเตานะตรงเตา
ได้ไป โอ้ตรงไหนก็เหมือนกันเลย ก็ไม่ได้ไปไม่
ฮะ ปล่อยไม่ได้ไปเบื่อผมไม่จะยุ่งร้อยแม่
เออไอ้เมนว่าเออมันอยู่ในในมันดูไม่มีเวลาที่ได้โอกาสจะไปเที่ยวไปตีไม่ถูกดา
เออแต่ว่าไม่ว่างๆ
ไม่ได้ไปนี่มันไม่ได้ไปนี่ น่าว่าเออไปก้าวไปเขาหน่ะหน่อยนี่อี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 ไม่ได้ไปดีเดียว
นี่ผมโลกใจกับไวไปอ่านลูกว้าวเดี๋ยวไม่รู้ไปวันนี้ดีไหมเนี่ย
เนี่ยลูกบ้านเดียว
ลองโทรใส่นัดเอานี่ปลาได้เลยนี่
วันนี้ไม่ได้
วันนี้วันอาทิตย์เออวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์ดีนี่วันเสาร์
ว่ากินนึงว่า
ไม่ใช่วันอาทิตย์
จะ
เป็นไงบ้างครับโรงแรม The Standard
สำคัญจริงอะ
มันเล่นประสาทเดียวกันนั่นแหละ
โมนาโก
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรที่
เลยมาดูเข้าใจกันเลยนี่
อย่าง ที่คุณถามคำถามว่าผิดหวังระหว่างทำอะไรไปที่มันเนี่ยมีมีเรื่องมีบางอันที่เสียใจอย่างเช่น ความเชลที่ทำเรื่องของ
ถึงเราเนี่ยเราเข้าใจกับก้อยเป็น
ดอ สามีที่เราไม่ตั้งก็ไม่ค่อย
เออปัญญาเดียวเวนนั่นเลยนะ
ก็ ลำบากเพราะว่า เรื่องของภูมิอากาศเรื่องของอะไรเนี่ยไม่เขาไม่สามารถ export เทคโนโลยีนี้ออกมาทำข้างนอกได้ ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน โมนาโคก็ยังก็ยังพิสูจน์ได้ว่า ยังไม่ดีเท่าที่อยากให้เป็น เรื่องของการทำงานของคนก็ตัดสินใจเร็วเกินไปเขาเองเขาก็พูดตรงๆไม่ได้เห็นหัวเรามากขนาดนั้น
โอ้เลยเนี่ยก็ท้ายไม่หยุด
และเรื่องกรรมการที่มีอายุ
เอ๊ะ
ก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเกิดจะทำอะไรกับใครการไปลงทุนหุ้นเนี่ยเหมือนกับ
ท้ายไม่หยุดดิ เนี่ยมานี่มันรักไรเออพอไร
ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะเขาคิดว่าเขา
ไม่รู้ใครอ่านเลยไรเออเอาใจเออก็ไม่เท้ามันเลย
เจ๋งดีเลิศประเสริฐงามกว่าเรา
ไปไปเต้าเนาะ
มันไม่ได้มันต้องเป็น
เออไรไม่เท้า
marriage of the equal
มันเอาจาแต่ได้ก็ไม่เท้ามันปวดเท้ามันนั้น
การที่มันเป็น คู่ค้ากันมันต้องเหนือหัวซึ่งกันและกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ไม่เท้ามันเรียนมันหรอก
สมมติชื่อชั้นเราอาจจะเหนือกว่าเขาหรืออะไรก็เขาก็ตามทีเนี่ยอย่างเช่นมัน
นั่นปล่อยใหญ่กันนะไปอยู่กับ
owner ให้มาบริหารมหานคร มหานครก็เป็น Standard
วัดยำแหลม
เป็น flagship ที่เอเชียด้วย ที่มาลดีฟเราเปิดไปตอนนั้นก็ดีตอนนั้นกลับมาเปิดใหม่แล้ว
ไม่บานบานมันมันไหนมัน
ที่ลอนดอนก็ดีแต่ตอนนี้ปิดอยู่เพราะว่าเรื่องของล็อกดาวน์
มาเร็วดิ
นะครับก็ได้ได้เราได้ contract ใหม่ๆเยอะมาก
ปวดจริงมันปวดใจ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดี
ว่าจัดจะได้ไปเลย
ซึ่งผมมีความหวังว่า
โอ้มันใส่แหวนดึง
เรื่องของ pent-up demand เรื่องของ demand ที่มันค้างมาจากการที่มันล็อกดาวน์ทั่วโลกเนี่ย
มันไม่ได้แหวนอะไรเด่น
ถ้ามันเปิดมาจริงๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวจะบูมหนักมาก
ใส่นี่เป็นวัด
ในหลายๆประเทศ
ดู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 
เราผู้นำประเทศไทยเนี่ยผมจะต้องมา solve ปัญหาเรื่องการบินก่อน เรื่องของ feeder ก่อนใครจะมา feed ให้เรา
อืมไม่เล่นไงก็ตายติดเราไม่ปักตาไปปักปัตนาเด้
เพราะฉะนั้นผมต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของการบินไทยให้ได้เร็วๆถือเป็นปัญหาระดับชาติ
เราดู เล่นก่อนกันที
นะครับ
โตโต้
ไอ้ความตั้งใจของธุรกิจโรงแรมนี่คือเพราะว่าอยากจะกระจายความเสี่ยงหรือเปล่าครับ
มันลงโตโต้เหรอ
เกี่ยวไหมฮะ
หลายๆอย่างครับโรงแรมเป็นธุรกิจของแบรนด์ เราไม่ได้ซื้อโรงแรม เราเป็นเรารับไปบริหาร
เกคุยกับแบบนี้เลย
ซึ่งเราก็สามารถ
เอาคุณนี่
อืม
ทำได้หลายๆอย่าง มันมีธุรกิจต่อเนื่องไม่ว่าจะเรื่องของ
เจตนา
wellness นะครับ เรื่องของการขายของ นะครับ เรื่องของการทำ branded resident หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกับการทำอสังหาริมทรัพย์อยู่
ว่าป้อเลวก็
มาทำเป็นช่องเป็นช่องทางในการที่เราจะทำธุรกิจได้อย่างยาวๆ
ฮะ
เออแต่เรามันมีเดียวแต่
ตัวสิริเฮาส์
มีมีสมบัติมีกระตั้นเราเราทำได้เราทำได้
ก็เป็นหนึ่งใน pipeline เหมือนกันเนาะที่ว่าจะ สร้างแบรนด์ ในเชิงไลฟ์สไตล์อะไร
เราควรดูเมือง
อันนี้
แบบนี้ครับ
เนี่ยเราได้เมืองเปลี่ยนไหม
เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ซึ่งเราเองเราก็
อืม
บอกตรงๆว่าที่ดินมันก็ไม่สมควร
ใต้ไปเลยผมมันเก็บไว้ได้แต่นี่
เป็นอะไรที่
ผมจะได้ใต้บ่อยนี่
ถ้าเผื่อได้คิดเอาใหม่ว่าจะลงทุนไหมก็คงไม่
มีวิดีโอปะนี่ ไปได้ใต้
จำได้วะ
จบแล้ว ช่วยจับทำไมก็ไม่ได้นะอยากนั่งตรงไหน
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this.
ใต้ดูเห็นใต้ใต้แก่ๆมั่งไกลๆมั่ง อ่าไว้ได้ไว้ได้เล่
สู้ พอ ทุกคนไม่เลี้ยวก้าวนู่นเปิด
อ่า ถึงเรื่องมันใต้เป็นแล้วเดินจ่าจ่าเป็นแล้ว อืม โอเค
พอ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 เนื่นี่บ้านประ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้เลี้ยว
ตูอยู่
ใต้วิดีโอเฮ็ดใต้วิดีโอเฮ็ดน้องแป๊บไปยืนง่ายดี เร็วแต่เดี๋ยวใต้ใต้โผล่กัน
สันเซ่
ยืนง่ายดี อืม เออนะยิ้มวิทยาง นี่ใต้วิดีโอนี่ อืม อ่า ครับหน้าจัดจัดดิ อืม
วิว
ได้มันนั่นนะ มองหาน้องแก้ม
รีวิวกดเองแล้วกดจะตาย
อ่า ไปนั่งกันเรียบร้อย
โอเค
ปามันนั่นนะเกินไว้ ต้องก่อยๆอันน้อย
อ๋อไม่ไปไหนมั้งอะ
ๆระวังต้อยๆอยากลั่งนะ คนใต้
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
I know you told your friend you're not okay.
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.